การขี่จักรยานนั้นนะเป็นการออกกำลังกายที่ไม่ต้องเลือกเวลาสะดวกเมื่อไหร่ก็ขี่จักรยานได้ทั้งนั้น วันนี้เราจะมาคุยถึงการเลือกจักรยานที่เหมาะกับตัวท่านเอง หลายๆคนก็ถามว่าเออขี่จักรยานแล้วก็จะต้องเลือกจักรยานแบบไหน ข้อแรกเลยนะครับ ท่านต้องถามตัวท่านเองว่าท่านชอบจักรยานอะไร สมมุติว่าผมเป็นหนุ่มใหญ่หนุ่มน้อยอย่างเงี้ยเเห็นเพื่อนๆขี่ mountain bike ผมก็อยากขี่ mountain bike บ้างถามว่าเหมาะไหมก็เหมาะนะฮะเพราะ mountain bike เนี่ยมันเหมือนกับจักรยานขี่ได้ทั่วไปจะเป็นทางเรียบก็ได้บนภูเขาก็ได้ที่ไหนก็ได้ ถ้าเป็น road bike หรือเสือเสือหมอบเนี่ยมาขี่บนภูเขาบนทางขรุขระมันก็ไม่เหมาะแล้วก็อันตรายด้วยเพราะว่าล้อเล็กยางแตกได้ถ้าไปเจอหินอะไรต่างๆ แล้วถ้าเป็นคุณแม่บ้านหรือคุณผู้หญิงอยากจะขี่ก็เอาจักรยาน city bike ก็คือจักรยานแม่บ้านไปขี่ แล้วก็ข้อสำคัญอีกข้อหนึ่งก็คืออย่าลืมต้อง fitting ถ้าคุณขี่จักรยานโดยที่ไม่ถูกต้องทำสรีระร่างกายแล้วคุณขี่ไปเรื่อยๆขี่ไปสักพักหนึ่งคุณจะรู้สึกเมื่อยหลังปวดหลังปวดขาเมื่อยขาเพราะคุณเวลาถีบอ่ะมันไม่สุดไม่พอดีละกับสรีระร่างกายตัวคุณเอง ถ้าถ้าเป็นมืออาชีพหรือว่าพวกที่ขี่แข่งไอ้อย่างนั้นเขาต้องไป fitting ละ เขาต้องไปเสียเงิน fitting เป็นหมื่นนะครับถ้าสมมติ ผู้ที่เริ่มต้นขี่จักรยานไม่จำเป็นหรอกครับ fitting เข้าๆก็ได้ ข้อที่หนึ่งก่อนเลยนะครับท่านขี่ยืนขึ้นไปข้อบนจักรยานบน top tube นะครับท่อบนเนี่ยนะครับเรายืนตรงแล้วก็ท่อบนนะห่างจากเป้าเรา สามถึงห้า เซนไหมถ้าถึง สามถึงห้า เซนแสดงว่าโอเคละ ข้อที่สองนั่งขึ้นมาบน seat post บนเบาะเอื้อมมือจับแฮนด์พอท่านจับแฮนด์มารู้สึกเออเฮ้ยสบายสบายไม่เอื้อมมากไป มือไม่งอมากไปถ้าอย่างนี้มันไม่พอดีละ ถ้าโอ้ต้องเอื้อมอย่างนี้มันก็หลังปวดนะให้พอดีพอดีท่านก็จะได้ใช้ไซส์เบื้องต้นที่ถูกต้อง ก็อยากจะเชิญชวนนะครับผู้ที่ นักปั่นจักรยานหรือนักจักรยานมาเข้ามาชมผลิตภัณฑ์ของเราเรามีเว็บไซต์นะครับมีออนไลน์อะไรขายอยู่แล้วตอนนี้แวะเข้ามาดูนะครับเรามีหลากหลายหลายแบบจักรยาน แอล เอ เชื่อถือได้อย่างหนึ่งก็คือสินค้าของเรา part ทุก part เป็นของแท้ถ้าสมมติว่าชิมาโน่ก็ชิมาโน่แน่นอนนะครับเราไม่หลอกผู้บริโภคชื่อเสียงเรามา ยี่สิบ กว่าปีแล้วขอให้โอกาสมันมาแวะมาดูมาชมท่านจะได้ของดีราคายุติธรรม ผมไม่เคยบอกของดีราคาถูกนะครับของดีราคาถูกในโลกนี้คือโกหกไม่มีในโลกของดีต้องราคายุติธรรม